I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like
วันนี้ลินามีไปทัศนศึกษานะคะ ก็เลยต้องมาเตรียมอาหารกลางวันเบนโตะ อุ๊ย character เบน น่ารักเลยอ่ะ ตอนนี้เขาไปเลือกซื้อมาว่าเขาจะเอาอะไรใส่ในเบนโตะบ้างนะ แล้วก็มาเข้าไมโครเวฟ แต่มีความน่ารักเนาะแบบ เนี่ยทำเองก็ได้ หน้าตรงหน้าตาตัดเองเลย ก็โอเคนะ โอเค น่ารัก น่ารัก จะมีที่วางอ่ะลูกฮะ เนี่ย ทำยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง ยัดยัดจนได้ นี่ ใส่ได้เต็มเต็ม
もうパチパチにする。
<laughs> อ้าว นี่นะ มันมี2ชั้น แล้วหนูจะแบบว่าไปเบียดกันชั้นเดียวทำไมอ่ะ เอามาไว้ตรงนี้ลูก นี่นะของหนูมันจะอัดแน่นไปแล้วไหมลูก เอานี่ไว้ฝั่งนี้ไหมล่ะ แล้วไปไว้ตรงข้างหน้านั้นทำไมอะลูก โอ้โห อัดแน่น
今日これ。
โอ้โห เนี่ยก็เลือกจากในนี้นะ อยากกินอะไรก็อ่ะใส่ใส่ใส่ไว้ให้หมด แล้วก็ต้องมีขนมใช่ไหมลูก
あ、こういうやつなの。
2อันแล้วไม่พอ เรียบร้อยของนี่นะ
Good times, dancing till it feels alright. All night, we're all about the good vibes, all about the good vibes.
เจ๊งแล้วมั้งบีแต่
I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes.
แล้วก็นี่นะเบียร์ทำอะไรนะ
อะไร
ทอดมันหมูอะ ผสมอยู่
นี่คู่กลับมากี่โมง
I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow.
บายบาย
Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all
เดี๋ยว
นี่โอ้โหทอดเยอะมาก สีน่ากินมากค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวกินเลยแล้วกัน
ให้เข้า
จะเป็นทอดมันแบบ ไม่ใช่ทอดมันแบบไทยนะแบบอีสานหวานๆหน่อยแล้วก็เป็นพริกแกงกับอะไรนะ
เท้า
มะพร้าวอ่ะ มันจะไม่เหมือนแนวพวกทอดมันปลากายอะไรอย่างเงี้ยนะ วันนี้ป้าป่ามีนัดไปหาหมอนะคะ ก็ไปด้วยอ่ะ
Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. We are all about the good.
ได้คุยกับหมอเรียบร้อยนะคะ ก็ดีกว่าเมื่อ3สัปดาห์ที่แล้วมาหน่อย แต่ก็ยังคงไม่มีกระจิตกระใจอยากจะทำอะไรอยากจะออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังอยู่บ้านอยู่เฉยๆอะ เรื่องงานนี้หมอบอกว่าตัดก่อนไปก่อนไม่ต้องแบบไปซีเรียสอะไรไม่ต้องไปกลุ้มใจไม่ต้องอะไรก็รอให้เราแบบ สุขภาพจิตใจอะไรดีแล้วค่อยว่ากันใหม่นะคะแต่ตอนนี้ขอให้แบบว่า ออกนอกบ้านได้บ้าง รถตำรวจจะไปไหน ก็คือ ถึงแม้ว่าจะไม่อยากออกไปแต่ขอให้ออกไปข้างนอกบ้านวันละครั้งนะคะ เหมือนกับว่า คือมันจะไปรอให้เราพร้อมมากเดี๋ยวมันไม่ได้ออกไปไหนกันพอดีเดี๋ยวมันไม่ได้ฝึกด้วยก็เลยต่อไปก็คงจะต้องพยายามชวนให้ออกไปไหนนิดๆหน่อยๆสักวันละครั้งก็น่าจะดีขึ้นนะ แล้วก็ได้ยามาเพิ่มนะคะอีก2สัปดาห์มาหาใหม่ มาบ้านแล้วนะคะป้าป่าไปตัดผมส่วนบีก็เดี๋ยวไปหาเบียร์ที่แม็กวาลูค่ะ เดินกันไปแม็กวาลูนะ ฮะ
ซื้ออะไร
ไม่ได้ซื้อ
อ๋อถ่ายรูป แต่มันไม่มีวันถึงแล้ววันละ30,000
เบียร์อยากมาคิมบูนะคะเป็นร้านที่แบบว่า มาตั้งแต่สมัยนะเบียร์มาเลี้ยงเลโอตอนเล็กๆอะค่ะขนมเขาจะเปลี่ยนไปทุกรอบที่มานะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว่าของมันดูเปลี่ยนไปเยอะไหมอะ ของก็ยังเดิมๆอยู่อะ ยังไม่ค่อยแปลกใหม่ขึ้นมาเนี่ยอันนี้อันเดิม คือไม่ใช่ถ้ามันยังเดิมเราก็จะยังไม่ถ่ายไปลงในกลุ่มนะเพราะว่ามันของเหมือนเดิม อันนี้อะไรนะเนี่ย88 เยนนะถูกมากเลย อันนี้ก็แบบไว้ปลูกพืชอะไรนะเนี่ย อันนี้เป็นเสื้อกันหนาวอุ่นนะคะเนี่ย มีแบบว่าต่อกับตัวแบตเตอรี่แล้วก็กดปุ่มนี้จะอุ่น นี่อะไรชุดฮาโลวีนผีจีนหรืออะไรเนี่ย อันนี้เป็นกิโมโนนะคะราคา22 เยนนะ ก็เรียกว่าไม่มีราคา ให้เฉยๆแหละนะแบบว่า22 เยนมันกี่บาทอะไม่ถึง5 บาทอะ นี้ลายสวยมานิดนึง110 เยนนะ550 เยนมือสองอะพวกนี้ เท้าใหม่110 เยนนะแต่ดูจะเจ็บ55 เยนของใหม่ แล้วก็เป็นแบบพวกมือสองอะ
Good vibes. We are all about the good times. Dancing till it feels alright. All night, we're all about the good vibes. All about the good vibes. I will make you forget all your sorrows.
ซีดีวงที่ชอบนะ 55 เยน
Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. Let's have a drink, just relax.
ดูจากราคาจะเห็นว่ามันจะถูกกว่าตามซูเปอร์นะ อย่างเงี้ยซูเปอร์ต้องประมาณ300 เยนขึ้นนะคะ300 กว่าเยน400 เยน อันนี้ก็275ก็ถือว่าถูก คือน่ารักนะ แต่แบบไม่ได้ใช้ อันนี้คือจะเป็นของที่ขายตามร้าน100 เยนนะคะ แต่ก็มาขายที่นี่ 22 เยน
Good vibes, all about the good vibes.
คือราคาถูกมากนี่ไม่ใช่หมดอายุนะ แต่อาจจะแบบใกล้หมดอายุ แต่ก็ไม่ได้ใกล้มากนะ บางอย่างแบบก็อีกหลายเดือนนะคะ แต่ก็ถือว่าราคาถูกมาก เตียง 3,300 เยนก็ถือว่าถูกมากๆ จริงๆเตียงมันจะแบบเป็นหมื่นบาทเลยอะ พวกเฟอร์นิเจอร์ของใหม่อาจจะแพงมาก พอเป็นของมือสองปุ๊บถูก แต่ร้านเนี้ยถูกเวอร์ นีน่าบอกว่าอยากได้ชั้น เนี่ย 880 เยนเอง อันเนี้ยซื้อกันแพงๆ ในที่สุดก็มาขาย 220 เยน ทีนี้มันจิมินนี่ทำไม 22 เยนเราไปทำอะไรได้ล่ะเนี่ย ได้2อันนี้นะ อันนี้กับอันเนี้ย 2,200 เยนค่ะ อันเนี้ยรถเข็น 110 เยน อุ้ยแบบน่ารักด้วยนะ เป็นมิกกี้เมาส์ด้วยอ่ะ 110 เยนเอง โอ้โห อันนี้คอมบี้นะ ของใหม่หลักหมื่น อันนี้ 880 เยนจ้า นี่เป็นของวงการกอล์ฟนะคะ ไม่รู้คืออะไร หอมราคาถูกนะคะ ขวดละ 550 เยน น้าเบียร์อยากมากินชาบูนะคะ ก็เลยมาชาบูแถวบ้านค่ะ เป็นบุฟเฟ่ต์กลางวันนะคะ
เราเลือกอะไร
ราคาจะถูกกว่ากลางคืน เนี่ยคือแบบสีแดงเนี่ยกลางวันนะอันนี้คือกลางคืน
นี่หมูหรือหมู เราเลือกอะไร
เพราะฉะนั้นถ้ามากินช่วงกลางวันจะคุ้มกว่านะคะเนี่ย
นี่ เลือกไปเลย
ลดไปเยอะเลย แล้วก็เนี่ยสั่งอันนี้ค่ะ เป็นคอร์สนี้นะคะ ก็คือมีทั้งหมูแบบหมูอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันก็เลือกหมูดิ
อีเบริโกะ กับเนื้อ
สองไม่ใช่เหรอ
แต่ถ้ามันเป็นแพงขึ้นหน่อยมันก็จะเป็นเนื้อแบบเนื้อญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
เอานี่หมูหรือหมู หมู สอง
แต่น้าเบียร์เขาไม่กินเนื้อ
อันนี้ก็หรอ
น้ำก็2อย่างนะคะ น้ำซุกี้ยากิกับน้ำต้มซุปไก่ น้ำจิ้มนะคะ คือแบบ ไม่ได้ชอบสักอันเลยสิ
Good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me.
There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. We are all about the good vibes.
เสร็จก็พานะเบียร์นะโยมาซื้อของกันต่อค่ะที่อีออนเจ้าเก่าที่เดิมประจำของเรา ซื้อของเข้าบ้านนะคะ ของในตู้เย็นเริ่มหมดอีกแล้ว เดี๋ยวต้องหาของฝากกลับไปฝากคนที่ไทยนะคะ คนที่โรงพยาบาลญาติพี่น้องที่ช่วยดูคุณตาคุณยายอะ เราต้องมานั่งคิดว่า เอ๊ะ เขาจะชอบอะไรแนวไหนที่คนไทยแบบกินได้ แล้วต้องคำนึงถึงน้ำหนักด้วยนะว่าแบบน้าเบียร์นะโยเขาจะหอบใส่กระเป๋าไปได้ไหม
In your eyes, girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow.
กินหมูทอดนะเบียร์ทำไว้ให้แต่เช้า นี่กับข้าวสิลูก
臭い。
ดูแล้วไม่ชอบเหรอ ทำไมอ่ะ เบื่อเหรอ มันไม่มีอะไร มันดูอย่างเดียวใช่ป่ะ <laughs> แล้วอีกที่หนึ่งอ่ะ หนูกินเลย เอาเข้าเตาอบไปเลยลูก นะเบียร์ทำไม่เยอะอยู่ แป๊บๆก็จะหมดแล้วเนี่ย ขนาดทำเยอะมากเลยเมื่อเช้า นี่ขู่ตัดเล็บเดี๋ยวนี้
うん。
นี่อะไรลูกพริกเหรอ
うん。
หรือว่าแตงลูก
何が？
อันเนี้ย อ๋อพริก
唐辛子ね。
อ๋อโอ้โห
ハラペーニョじゃん。
อืม อือหือ ตัดแล้วเล็บยาว เหยียบของหนูพังแล้วไหมเนี่ย
いいの？
ไม่ได้อ่ะ
噛む力強い。
อืม
軽く、なんか、例えば、小さいの昔とかね、こうやって軽く持ったら、すぐ持ってかれるよ。
อืม อ๋ออันนี้เขียนมาจากที่ตอนที่ไปเนาะ เขียนอันนี้แล้วก็มาเขียนเล่าอีกทีหนึ่ง สรุปอีกทีหนึ่ง วาดรูปน่ารักอ่ะ
これ
<laughs>
顔
อื
見てないけど。
ม
これある。ภาษาญี่ปุ่นวันนี้โอซาระจังรับประกันในกิกานะคะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะじゃあね。
Good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade.
If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes. I know you're all about the good vibes. We are all about the good vibes. We are all about the good times. Dancing till